พี่น้องศึกกระเทยผ่านศึกซุ่มเจ้าได้เบิงบ่สงครามกระเทยผ่านศึกซุ่มเจ้าได้ฮู้ข่าวบ่พี่น้องดังระดับประเทศดังข้ามคืนกระเทยไทยกับกระเทยฟิลิปปินส์เปิดศึกใส่กันมันเป็นน้ำกระเทยฟิลิปปินส์ได้เริ่มก่อนเขาว่าน่ะนะน้องไว้นี่กระเทยไทยกระเทยน้องใหม่นี่เป็นผู้มาเฮ็ดงานใหม่เป็นกระเทยน้อยพี่น้องเอ๋ยมารยาทเรียบร้อยบ่ทันได้แก่แดดอย่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อยคือหยังแล้วเป็นน้องใหม่ถือกระเทยฟิลิปปินส์คอมเมนต์หาเลี้ยงแหมแล้วไปเฮ็ดงานเนาะกระเทยไทยเฮ็ดงานกระเทยฟิลิปปินส์ปิดไปนั่งกินแล้วกระทืบเท้าใส่พะนี่พี่น้องมีเลี้ยงกันข้าเจ้าก็เลยไปฮอดโรงพักบัดนี้ตำรวจก็ไกล่เกลี่ยกันกะว่าแม่นแล้วกันไปแล้วพี่น้องเอ๋ยมันบ่แล้วที่โลกมันกลมเฮ็ดจังใดบุข้าเจ้าไปกินข้าวต่อแล้วไปพ้อกันอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งน้องไว้กระเทยไทยไปกับเพียงแค่สองคนกระเทยฟิลิปปินส์ต้องสิบห้าคนพุ่นน่ะบางเพจบอกว่ายี่สิบคนเออเอาจักสิบห้าคนซะสิบห้าต่อสองกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยมักยั่วยวนกวนกระเทยไทยต่อมาเต้นเย้ยหน้าเย้ยตาแล้วเอาแก้มไปโซ่ประมาณว่าตบสันก้อนแม่ตบสันก้อนแม่มันอยากให้กระเทยไทยลงมือก่อนมันสิได้มีบ่มีความผิดแล้วบัดนี้กระเทยไทยลงมือแล้วมันมันสิลุ่มมาบัดหลังมันต้องสิบห้าคนพุ่นแหมมันกะกาว่าสิมันสิชนะล่ะเนาะแต่ว่าน้องไว้กระเทยไทยนี่เป็นผู้มีสติสมาธิดีเยี่ยมเขายั่วยวนปานใดแล้วก็บ่เฮ็ดพี่น้องเอ๋ยโอ้ยกะแม่นคอยในศูนย์ขึ้นวืดวืดไปเบิ่งในคลิปเดี๋ยวมันยั่วยวนเป็นตาซังคือสิตายนี่พี่น้องเอ๋ยแล้วก็เลยโทรหาเจ้รุ่นพี่กระเทยรุ่นพี่ให้มาซอยเคลียร์ให้แน่รุ่นพี่ก็ดีดีมาเคลียร์ให้แต่แห่งมาสองคนหนึ่งสองบวกสองเป็นกระเทยไทยแค่สี่คนกระเทยฟิลิปปินส์ต้องสิบห้าคนมาเคลียร์กะเคลียร์บ่ได้ละเนาะเนี่ยคนมันอยากมีเลี้ยงอยู่แล้วกระเทยฟิลิปปินส์ก็เลยลุมกระเทยไทยพี่น้องเอ๋ยเฮาสี่คนหนึ่งเกียบตายมันมาเก่งตายแท้มันมาหยามหน้าหยามตาฮอดประเทศคักแท้พี่น้องมันลุ่มไทยซื่อๆบ่พอมันเต้นเย้ยหน้าเย้ยตาแล้วกันมันโพสต์ทั้ง เฟซบุ๊ก ด้วยความสาใจว่ามาประมาณว่ากุนิละกุนิละประมาณว่าร่างแก่คนไทยได้นะพี่น้องเอ๋ยคนไทยเห็นโพสต์นั่นกระสูนล่ะเนาะเฮ้ยเออเป็นหยังมาหยามหน้าหยามตาฮอดบ้านฮอดเมียงฮอดเฮียนฮอดชั้นคักแท้กระเทยไทยกระเทยไทยบ่น้อยหน้าผู้ใดเด้อเฮ็ดจังซี่กับกระเทยไทยกระเทยไทยบ่ยอมเป็นเด็ดขาดเลยประกาศออกโพสต์รวมโตกันกันเบอร์ถามว่ากระเทยฟิลิปปินส์นี่พักอยู่หม่องใดมีคนจำได้ว่ามันพักอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ก็เลยประกาศรวมโตกันณบริเวณโรงแรมที่กระเทยฟิลิปปินส์ พักพี่น้องเอ๋ยตอนแรกกับบ่ท่านหลายเทียบปานใดดิทยอยไปทยอยไปทยอยไปตอนแรกกันบ่ฮอดร้อยเที่ยเอิ้นกระเทยฟิลิปปินส์ลงมาเคลียร์มันบ่ยอมลงมาแถมมันเฮ็ดท่ากวนประสาทเฮาอีกเต้นเย้ยหน้าเย้ยหลังไปเบิ่งในคลิปเป็นตาซังเป็นตาซังพี่น้องเอ๋ยเออบัดนี้นี่ มันบ่ยอมลงมาพี่น้องบัดนี้กระเทยไทยกับโพดบอกกันมาหลายขึ้นเรื่อยโอ้ยบ่แม่นเกียบพันพุ่นติพี่น้องบัดนี้นี่อีนางหนึ่งกระเทยฟิลิปปินส์นางหนึ่งมันมันอันโพดให้พนักงานเอาเขาขึ้นไปส่งแล้วมันลงมาเอาน้ำมันเผลอลงมาเอาน้ำบัดแต่ลงมาเนาะมันก็ยังเต้นเย้ยหน้าเย้ยตาคนไทยมันจะมาเก่งตายแท้โอ้ยบาปแล่นน้ำกำแรงตองบัดเพิ่นสิแล่นเข้าลิฟต์แหมลิฟต์ปิดซ่ากระเทยไทยซากแขนออกมาออกมาลุ่มสกรรมว่าเกียบตายบ่เพิ่น <laughs> เหตุการณ์มันสิบานปลายเขาเจ้าเลยโทรแจ้งตำรวจให้มาเคลียร์พี่น้องเอ๋ยบัดแต่ตำรวจมาเนี่ยโอ้ยกระเทยไทยเต็มอัญญะกับตำรวจนี่ใช้เวลาใช้เวลาในการขอทางนี่โดนเติบตอนแรกกระเทยไทยก็บ่ยอมพี่น้องเอ๋ยเออเพราะว่าศูนย์เนาะมันเป็นตาศูนย์อีหลีบัดนี้ให้คนไปอ่อยให้กระเทยฟิลิปปินส์ลงมากระเทยฟิลิปปินส์ก็บ่กล้าลงมาย่านตายบ่นี่คนหลายกระเทยไทยหลายนั่นน่ะแต่ว่าขันบ่ลงมาก็บ่ได้เหตุการณ์สิบานปลายเออกระเทยฟิลิปปินส์ก็เลยจำยอมตรงลงมาขึ้นรถตำรวจไปโรงพักบัดกว่าสิขึ้นรถตำรวจได้พี่น้องเอ้ยถือกระเทยไทยลุมโอ้ยข้อยบ่อยากเว้าเลยว่าข้อยสะใจยัดเขาด่าข้อย แต่มันก็เฮ็ดเป็นตาซังอีหลีกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยโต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 มายามหน้ายามตากระเทยไทยคักแท้ลูกมีพ่อมีแม่แหมีจิกมีจอมคนพ่อหน้าผ้าพ่อผืนมาเหยือมหน้ายามตาฮอดประเทศไทยฮอดประเทศเจ้าถิ่นแบบนี้กระเทยไทยยอมบ่ได้เป็นเด็ดขาดเลยค่ะสู้ตายค่ะกระเทยไทยสามัคคีค่ะบ่ยอมไผนะคะตราบใดประเทศไทยยังมีจังหวัดเลยกระเทยบ่กล้าสูญพันธุ์จ้ะประชากรจะไม่ล้นโลกถ้าผู้ชายหันมาบริโภคกระเทยบ้างนะคะเบิ่งเปียงอยู่หน้าเวทีหมอลำเอ้ยเต้นกันม่วนชื่นถึงลำโพงข้างซ้ายเต็มอัญญะอยู่ลำโพงข้างขวาเอิ้นกันอีนั่นอีนี่คือคือเหลียวเบิ่งหามหน่วยสำบับข้าวพวกอย่าล้วนกับกระเทยไทยนะคะ <laughs> ฉันภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเถอะเว้ยกะสร้างเถอะเว้ยปากคนเลิศสอย่างสวยแบบอดทนสั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทยไผดูถูกกระเทยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะตบปากหรือลิ้มที่ปากเลยค่ะ <laughs> ด้วยรักนะคะกระเทยไทยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ